ทุกคนครับจะถามว่าช่วงนี้นะผมเล่นเกมอะไรนะนอกจากเกม Roblox นะ
ทุ่มน่ะพวกเราทำอะไรกันน่ะ ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยเขาเป็นไลฟ์ขายของอยู่เลยนะ แต่ว่าเนี่ยคนก็ไม่ต้องได้
นี่ครับ Grow casetle นะครับ
รู้สึกปลอดภัยอะไรกันละ
ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยอัดคลิปไปยังนะครับแต่ว่า
แล้วเซิร์ฟก็ ก่อเหตุประมาณนี้ค่ะ นะคะ
ผมจำไม่ได้เลยนะว่าผมเคยอัดคลิป
เกิดความไม่สงบใน หลาย ๆ พื้นที่อันนี้นราธิวาสอันนี้โอ้โห
เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะ ผมใช้ เวลา3 วันผมก็เทพแล้ว
แรงไปหมดนะนั่น
แต่ว่า
แถมยังมีอะไรนะคาร์บอม
คือทีมของผมอ่ะผมได้มาจากช่อง OverX นะ
นี่ปัตตานีค่ะเป็นแบบเยอะแยะไปหมดเนี่ยอันนี้ปัตตานี
ทีมผมได้มาจากช่อง OverX นี่ก็เป็นทีมนี้นะ
คือแล้วสงขลาเจออะไร
มันจะมี
สงขลาก็คือ
ตัวเริ่มต้นอยู่หนึ่งตัวในทีมนะก็คือไอ้นี่
พื้นที่ที่ติดกับปัตตานี แบบหลายหลายพื้นที่เนี่ยเมืองที่ว่าดูหลุมดูหลุมแบบหลุมระเบิดใช่ไหมเนี่ย ดูสินะคะ รุนแรงค่ะนะคะ ที่สงขลาเขาก็มี4อำเภอคือสะบ้าย้อยนาทวีจะนะแล้วก็เทพา
ทุกคนผมมีเพชรอยู่ 31เพชร
ที่อยู่ในพื้นที่สีแดง ค่ะ
เพชรได้มาจากไหนได้มาจากการต่อสู้ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็มานาเนี่ยจะเอาไว้กดใช้ skill อย่างนี้ครับ
แล้วก็ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย
กดไปเลยนะครับ
การ
ถ้ามันเป็นหลอดสีฟ้าแล้วกดไป
ทั้งเจ้าหน้าที่
skill มันจะออกมา
บาดเจ็บ นะคะ ว่าให้เฝ้าระวังทุกพื้นที่เสี่ยงเลยนะแล้วก็พื้นที่ที่
ทุกคนครับถ้าใครเล่นเกมนี้อ่ะ
ด้วย
แล้ว
ให้
คือถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะต้นเกม
ที่
แต่ถ้าไปดูโฆษณาเนี่ยแล้วทุกคนบ่นโฆษณาเนี่ย
ความปลอดภัยอำเภอแทน
แล้วแบบ เราไปดูโฆษณาทำไมต้นเกมได้
อำเภอสะเดา
1,000 2,000มากสุดก็ประมาณ7,000อ่ะ
พื้นที่เหล่า
เดี๋ยวดูว่า
ของ
หลังเกม
ที่
มันได้เท่าไหร่
นะ
300,000
ก็ฝากถึงที่ป้องกันบริเวณที่มีประชาชนอยู่
เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บ
เยอะปลอดภัยจากเหตุการณ์ เพื่อ
ปิดเสียงละ
ท่านผู้ว่าก็บอกว่าเนี่ยดูแลประชาชน
ผมดูโฆษณาให้ดู
เยอะนะ
จำเงินผมไว้ให้ดี
ปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ผู้ว่าอันนี้มีเหตุรุนแรง
ทุกคนดู
ใจกัน
จาก190,000เมื่อกี้แกมัน500,000อ่ะ
น่ากลัว
แล้วก็ถ้าเล่นไปจะ level up นะ
ไม่สงบไป
จะได้อันนี้
นั่นน่ะสิ
อันนี้คืออะไร
ตัวเองก็ลำบาก
อันนี้คือการอัปเกรดครับซึ่งผมจะอัพไปในเรื่องของเงินนะ ถ้าทุกคนเล่นมาเรื่อยๆแล้วอัปเกรดบ้านเรื่อยๆนะทุกคนจะปลดล็อกพวกนี้ นี่
งงมากเลย
<coughs> มีให้ซื้อนะ50,000ทุกตัว ผมซื้ออันนี้มาโทนี่
เนื่องจาก
เพราะว่าโทนี่เนี่ยตีแล้วจะได้เงิน
ทำเงินได้เยอะที่สุด
ตีแล้วได้เงิน แล้วผมก็ใส่อันนี้มาที่
เกือบ500,000
คือถ้าเราฆ่าศัตรูเราจะได้เงินเพิ่มอีก 40%
ต้องยกให้จริงๆนะคะสำหรับ
สายเงิน
ไทยเราเนี่ยก็บอกเลยว่าจริงๆ
เนี่ยจาก31เมื่อกี้กลายเป็น32แล้วก็ผมจะอัพตัวนี้
บ้านเรา
ใช้20
ทุกอย่างมันสบายของกินของ ก็เต็มไปหมด อันดับหนึ่งค่ะก็คือภูเก็ตชลบุรี สุราษฎร์ธานี เชียงใหม่ กระบี่ ประจวบคีรีขันธ์พังงา
แล้วก็อันนี้ผมไม่มีงบ
บุรีค่ะ
เนี่ยผมไม่มีงบในการซื้อ
ทำรายได้ให้กับประเทศของเราได้มากที่สุดในปี 67 นะคะ ถูกต้องค่ะ นี่นะทั้งธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวเขาเนี่ย
เหมือนพี่เขาใช้พี่โอเวอร์เอ็กเขาใช้อันนี้กับอันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือผมจะไม่ได้เอ้ยแล้วก็ minigun อันนี้
ชลบุรีน้อยหน้า
แล้วก็มีอันนี้
แสนนะคะ
แต่ผมซื้อไออันนี้มาแต่ว่า งบผมไม่มี
การกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เขาอยากจะกระตุ้นมากที่สุดคือ การกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ส่งเสริม
เล่นยาวๆไปครับ
โรงแรมร้านอาหาร
เนี่ยผมมา389 wave แล้วเนี่ย
นะคะซึ่งรายได้เนี่ย
skin Town Archer ผมก็ได้มาแล้วเนี่ย skin หนึ่ง
นะคะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังคงเป็นเสาหลักของ
เลเวลผมก็141ละ เงินผม500,000กว่าละ
ธรรมชาติทะเลสวยๆ
เดี๋ยวผมเก็บให้ถึงล้านแล้วก็มาเอามาละลายเลยดีกว่า
จากทั่วโลกค่ะรัฐบาลจึงผลักดันให้ปี
ลูกรักผมก็ตัวนี้นะ
เป็นปีทองของการท่องเที่ยว
ดูมันยิงสิ มันยิงรัวแล้วมันยิงมันแพ็คเลยอะ
มีคำว่า low season
แต่ตัวที่ damage เยอะที่สุดในทีมน่าจะเป็นซุด
เที่ยวได้ตลอด
อ่ะอีกละ250,000ทำการดูเหมือนเดิม
ฝรั่งน้ำตื้น
อ่ะทุกคนได้มา890,000อ่ะแล้วก็อ่ะทุกคนตรงนี้นะ ถ้ามีเงินให้อัพ
ตังเยอะดี
กดไปที่ทูทาว
ใจลูกสาว
นี่ตรงนี้
จากเจเล้ง
ผมใช้600,000นะ แต่ว่า ผมไม่เอาละกัน
คงมีสะดุ้งนะจ๊ะ
มันทำอะไรได้ มันจะขุดเหรียญมาให้เรานะครับ ประมาณ 5 วิก็จะได้มา 49 บาท แต่ถ้าทุกคนอัพมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด 10 ตัว ทั้งหมด 10 ตัวมันก็จะให้ 49 คูณ 10 ก็จะกลายเป็น 409 ใน 5 วินาที นี่คือของผมนะ ของทุกคนผมไม่รู้
ถามยายไปไหนอะ
แล้วก็ผมจะมีอันนี้ด้วย นี่นะครับการตีเมือง
รองเท้าวาวีเหรอเนี่ย
การตีเมือง ตีเมืองมันจะได้เป็นตัว มันจะได้เป็นตัวนี้
ผู้ใหญ่ชัดๆเลย
ตัวที่มันจะส่งเงินมาให้เรานะครับอ่ะผมก็อัพไป นี่12,000ละ12,000ต่อ 20 วิ อันอื่นขอไม่อัพแล้วกัน เนี่ย หาเงินง่ายนิดเดียวเกมเนี้ย
ง่ายนิดเดียว ทำนะ เสร็จแล้วเหรอ
ร้อนร้อนร้อน เดินไปแค่นี้ก็ร้อน
ทุกคนครับ ไอ้ไส้เดือนตัวเนี้ยผมอะ damage แรงมากครับ อ่ะเดี๋ยวทุกคนไปดู damage ลูกรักผมนะ อ่ะเดี๋ยวเล่นตานี้ให้จบก่อนแล้วไปดู damage ลูกรักผม
พลาสเตอร์ยาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ
ไปบอสเหรอ
เจ๊เล้งดอนเมืองไงจ๊ะ
ด่านนี้เจอบอส อ๋อทุกๆ5ด่านเจอบอสแล้วผมลืม
รุ่นเราเลยเจ๊เล้งดอนเมืองแต่แกวัยรุ่นน่ะ เดี๋ยวที่บอกว่ารุ่นแม่คือรุ่นแม่ที่ซื้อของ
ไม่ดูแล้วกัน มีล้านหนึ่งแล้วแต่ทุกคน
สมัยก่อนมันต้องซื้อของเจ๊เล้งดอนเมืองของต่างประเทศอ่ะ
มาดู damage ลูกรักผม 119ใช่ไหม
มีมุมมองทัศนคติมีแบบว่า
ดู damage ไส้เดือนดิ 824โอ้โห
วิถีชีวิตพอแกไลฟ์อย่างเงี้ยหรือว่ามีกล้องตามแกพอเราได้เห็นว่าแบบอ๋อคนที่เขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเขาคิดอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้กิจวัตรเขาทำแบบนี้เขาปลูกปลูกผักอะไรตอนนี้อะไร
สุดยอด เด็กไม่ต้องเด็กโอ้ยไม่ต้องเด็ก ปิดเด็กดิ
สอนไปด้วยตอนนี้อะไรก็คือทีนี้เจ๊ก็กลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งเมื่อพี่หนุ่มดูตุ้มหูไม่ใช่
อันนี้มันต้องเติมนะซึ่ง ผมไม่เติมหรอก
เมื่อตาแดง มังกรตาแดงเนาะใช่คือนั่นดูน้อง
ผมจะปั้นอะไรดีอะ
กินเยอะกว่านี้
<coughs> ทุกคนดู damage ที่แต่ละตัวทำในด่านเมื่อกี้ครับ
เลยเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคุณแจ๊สธีรศักดิ์เจ้าของช่องนี่แหละค่ะแจนธีรศักดิ์นะคะ
อันนี้ 116,960
นี่เอาคลิปนี้
ทำไม damage มันเยอะ
ยายอาม่า
ทำไมมันเยอะกว่าไส้เดือนผมทั้งที่ damage มันน้อย
กันก่อนนะคะ หลังจากนั้นรัวความในใจ
ทั้งที่ damage มันน้อยกว่า
ถ้าเป็นพรุ่งนี้อาม่าจะได้มารับทานแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่า กระจ
เดี๋ยวฟังตั้งแต่แรกได้ไหมไหน
กมันโคลนตัวนี้มาอ่ะทุกคนเห็นไหมว่าผมมีตัวนี้แค่ตัวเดียว นี่ครับ มี2ตัวละ เนี่ย ที่ผมโคลน2ตัวนี้มา ที่ผมโคลนไอ้ตัวนี้มาเพราะว่ามันตีได้หลายตัวครับ มันตีได้5ตัวเลย
ดีทุกคนเจ๊เล็กก็ดีใจ คนดีเจ๊เล็กก็จะ
อ่ะผมก็เลยโคลนไอ้พวกนี้มา
ตอนนี้ลูก
ส่วนอันนี้ผมใส่มาเล่นๆนะไม่มีประโยชน์อ่ะ
พี่น้องดีทุกคนอยู่กันได้ทุกคนเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนดูแลเขาก็เขาก็ดูแลตัวเองได้มีลูกชายเยอะๆโอ้โหต้องให้มันอะไรก็ให้มันดูสิไหว้พ่อไหว้แม่ผู้หญิงรักหมดค่ะ
อันนี้เล่นสายเล่นนะ
ผู้ชายอ่ะลูกสาวด่ากันทุกคนนะคะสุดท้ายคนที่ดูแลจริงๆ
เอาละผมขอไปลองยึดเมืองดูนะว่าจะยึดได้ไหม
พี่ชายอยู่แต่เจ๊เล็กอยู่นี่ไอ้ที่ไม่อยู่นี่ไม่เห็นหัวไม่เห็นเงาค่ะไม่เห็น
เอาแค่1,400ก็พอละ
ก็ไม่ว่าด้วยเพราะมันเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่มี
กลัวไม่ไหวอ่ะไม่ได้เล่นนาน
มันก็ไม่มี
กลับมาเล่นแล้วก็สนุกเหมือนเดิม
เก็บโต๊ะเสร็จแ
แพ้ ปกติ 1,400 ผมชนะนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ตัวนี้ เดินมา มาชนปราสาทได้เงินเนี่ย
ไม่ได้ติดไมค์นะ
ทุกคนสามารถ
นี่
AFK ได้เลยถ้ามีครบทุกประการ
มาตั้งแต่ตี 3
ก็คือเปิดอย่างเงี้ยเปิดอย่างเงี้ยค้างเอาไว้ได้เลยครับ
แล้วก็กล่าวดังกล่าวก็ชมบรรพบุรุษแล้วก็กล่าวเหมือนแทนใจเหมือนตัวแทนหมู่บ้านลูกสาวคนจีนที่แล้วก็เป็นตัวแทนลูกกระเทยด้วยคุณแจ๊สบอกนะคืออะไรอะไรก็ให้ลูกชายมาก่อน
ทุกคนเปิดค้างไว้ได้เลยอ่ะ
ทุกวันนี้เป็นยังไงคะลูกสาวทั้งนั้นที่เอาข้าวของมาไหว้โอ้โหแล้วก็เสียงดังฟังชัดโดยไม่ต้องติดไมค์นะคะพอจุดธูปนะคะคุณแจ๊สบอกว่าพอจุดธูปปุ๊บก็พาอากงกลับละอ้วไม่แหละ
เอ๊ะทำไมด่านง่ายจังอะ
ลูกบ่นลูกบ่น นะคะ เรื่องจริงเลยค่ะเมื่อตอนเราเด็กๆหลานชายขอตังค์50ไปเล่นเกมให้นะคะส่วนเราขอตังค์ซื้อหมูปิ้ง3 บาทค่ะ 3 บาทด่าค่ะสุดท้ายติดเกม3 รอบเราดูจนใจพังเลยนะคะก็คือสุดท้ายคนดูแลปรนนิบัติพระอินทร์บรรพบุรุษเนี่ยทั้งตอนมีชีวิตแล้วก็ตอนท่านล่วงลับไปแล้ว
เนี่ย ผมเล่นอ่ะผมเล่นตาหนึ่งผมได้แสนกว่า
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงละคลิปของเจ๊เล้งอ่ะก็เป็นอะไรที่แบบ
เอาผมจะอัพเป็นอันนี้
โดนใจความในใจของลูกสาวชาวจีนแต่ว่าแท้จริงแล้วอ่ะลูกก็อยากจะตอบแทนบุญคุณป้าม้า
ลด cooldown อันเนี้ยไป 3 วิจากปกติ 20 วิก็จะกลายเป็น 17วิ ในการที่มันเดินทางมา
อากงอาม่านั่นแหละ แต่ว่า ผู้ชายก็ แต่อย่างนี้เลยค่ะ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วความเท่าเทียมด้วย แล้วบางบ้านเขาไม่มีหรอกลูกชาย ลูกสาวเก่งๆก็เยอะแยะแต่บ้านเจ๊น่าจะโบราณอ่ะ
เดี๋ยวจะเก็บให้ครบ30แล้วก็ไปซื้ออันนั้นป้อมปราการหิมะ
มันก็คือความคิดความโบราณคือลูกชายคือทรัพย์สมบัติ ลูกสาวก็คือแต่งออกคือแต่งออกไปเป็นของบ้านอื่นลูกชายแต่งเข้า
ผมว่านะไอ
ตระกูลเราจะใหญ่จะโต
บ้านตรงเนี้ย มันมีข้อเสีย
แต่ในสมัยก่อนเนาะลูกสาวแต่งออกไปใช้นามสืกุลผัวก็ไปเป็นทรัพยากรของบ้านนู้น
ข้อเสียค อถ้ามันเป็น monster damage up อะหรือว่า defense up อะ
ก็เลยแบบนี้
คือ
จะเป็นมาก
monster ตัวที่ได้รับ
ลูกสาว
buff อะจะเดินช้ามาก
ไม่ต้องพึ่งเจทินมากลองไปดูหลานม่าสิ
ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ผมเห็นมันเดินช้า
อาม่าไปหาพี่ชายอยากให้พี่ชายช่วยอ่ะ
มันเดินช้ามาก
แต่พี่ชายบอกว่าน้องสาวเป็นคนอื่นไปแล้วใช้แส้อื่นไปแล้วนะ ใช้ไปแล้วน้องสาวก็เลยบอกว่าเปล่าบ้านฉันใช้โซ่ไม่ได้ใช้แส้คนละแส้แต่พี่สาวแส้แปลว่านามสกุล ไม่ใช่แส้ อย่างนี้นะคะ
ดิโก อ๋อ
ไปปัจจุบันนี้
tier S ด้วยนะ
สาวลูกชายชาวจีนก็เป็นของขวัญของพ่อของแม่
tier S ด้วย
เนาะ
เดี๋ยวผมได้ tier S เหรอ
เมื่อกี้บอกว่าจะไปเที่ยวภูเก็ต
เดี๋ยวผมใส่ item tier S กับตัวนี้เหรอ
ใช่ป่ะ มันอีกอึดใจเดียวเองนะ
สมควรแล้วที่ผมใส่ item tier S ให้กับลูกรักผม
แป๊บเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเขาก็เลยบอกว่าตอนเนี้ย ตั๋วเรื่องตั๋วเครื่องบินที่มีราคาสูงอ่ะ ไปไม่ไหวแล้วก็อะไรก็ไม่รู้พอตั๋วเครื่องบินช่วงเทศกาลนะสูงเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลยเพราะความ
ทุกคนทุกตัวไม่ได้มี skin ไม่ได้มี skill นะ
เยอะดีมาจากอะไร คือ มันแหมแล้วก็บอกว่าเป็น low cost
ทุกคนดูยกตัวอย่างเช่น
อันนี้ก็ขอเมาส์หน่อยนะเมาเลยเพิ่ม
4ตัวเนี้ย
คนมันมา เยอะเขาก็ต้องราคาสูง
ตัวนี้จะเพิ่ม stat ต่างๆให้กับบ้านเรา
เขาขายได้มันก็ควรจะ ใจที่ดีมานมันเยอะอะไรไปเที่ยวนึงไป 20,000 เที่ยวนึงไปเต็มอ่ะก็เป็น low cost แต่จริงๆราคามันก็ควรจะไม่เหมือนกันมากเครื่องบิน low cost
ส่วนตัวนี้จะเสกเห็นไหม ปีศาจต้นไม้อะกับนกอินทรีอะ ส่วนตัวนี้จะเสกเป็นโกเลมหินอะ ตัวใหญ่ๆอะ
มันไม่ใช่เป็น low cost อยู่ดีๆมันจะเป็นแบบโอ้
มันไม่มี skill
พุ่งขึ้นมาขนาดนั้นแกก็เลยบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยแกสั่งการแล้วนะคะเรื่องของแบบว่าอยากจะให้เพิ่มเที่ยวบิน
ผมอัพไปแกเป็น cooldown น้อยลง 3.5 วิ
พร้อมกับหารือกับสายการบินด้วยบอกว่าตอนนี้มันจำนวนความต้องการปริมาณการต้องการการเดินทางมันสูงก็เลยอยากจะเพิ่มเที่ยวบินขึ้นรวมทั้งหมดเนี่ย124เที่ยวบิน
ขอดูหน่อยนะว่าต้องไปถึง 400 wave ใช่ไหม
ที่นั่งเพิ่มขึ้นรวม 25,000 ที่นั่งว้าวสำหรับแค่เครื่องบินนะ
อย่างนี้ไม่ต้องไปแบบว่าเฟ้งแล้วเนาะได้อีกตั้ง 25,000 เนี่ย
แล้วก็ขอให้ลดราคาตั๋วเครื่องบินลง
นี่ครับผม 395 wave แล้ว
30% จริงปะเนี่ยจากราคาเพดานเที่ยวบินภายในประเทศที่ได้รับความนิยมอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรเงี้ย
ก็ต้องนี้สิคะ
อุบลไหมคะอุบลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เชียงราย
ใช
ด่านนี้มีบอสมา
่
เหนือใต้ออกตกอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เลย
นี่มีเที่ยวบิน
นะคะ
ไปตั้งหลายเป้าหมาย
กรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพกระบี่กรุงเทพสมุยกรุงเทพนครพนม
ลอนดอน
บอสมายัง
กรุงเทพอุบลกรุงเทพเชียงรายกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพนครศรีธรรมราช
บอสก็ทำอะไรผมไม่ได้อะ
จองเลยเพราะเขาเริ่มนะ
แต่เดี๋ยวยังไม่ขาย
ขาย ทุกวันนี้ถึง 25วันนี้แล้วผ่านช่องทางของสายการบินโดยตรงหรือเว็บไซต์การกรุงเทพเขา
บอสมาละ ดูเรียนผม ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ หายไปแล้ว
ทีนี้จะแพงอยู่ไหมเดี๋ยวมาดูซิมันจะแพงอยู่ไหมเพราะมันเพิ่มตั้ง124เที่ยวบินแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันนอกจากเครื่องบินแล้ว รถไฟก็เพิ่มเที่ยวรถไฟด้วยเพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารเขาบอกว่าปกติเนี่ยนะ
อันนี้ผมแยกฝั่งเลยนะไอ้ป้อมปราการอ่ะ
คนเดินทางเนี่ยเห็นไหมประชาชนเดินทางด้วยรถไฟช่วงเทศกาล
ป้อมเนี้ยจะเป็นป้อมสายโจมตีอันนี้คือสาย buff
หลักแสนเกือบ 800,000 คน
อันนี้ buff level ส่วนอันนี้ buff เงิน
เขาก็เลยจะเพิ่มเที่ยวของรถไฟด้วยเสริมรถไม่ประจำทางด้วยนะคะของขนส่งด้วยนะคะรถไฟเนี่ยเพิ่ม เสริม5เส้นทางรวมไปกับทั้งหมด26ขบวนส่วนรถบขสเนี่ยเสริมรถโดยสารไม่ประจำทางไปอีก1,000 คัน พอไหมเนี่ยจะพอไหม
ได้
จะรองรับผู้โดยสารอีก100,000 คน เริ่มวันนี้เหมือนกันคาดว่าจะมีจำนวนผู้ใช้บริการหนาแน่นก็ประมาณ 130,000 คนนะคะสำหรับบขสนะคะ
อย่างนี้ก็คนไปได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย
ทุกคนนะ item ตรงเนี้ย
ส่วนแผนการรองรับการเดินทางด้วย
item อันเนี้ย เนี่ยพวกธนูพวกเนี้ย
ยอมไหม
ที่ผมเห็นพี่ Over X ใส่นะธนูเนี่ย
ก็ยกเว้นค่าจัดเก็บ
ไอพวกธนูเนี่ยผมเห็นพี่ Over X ใส่อันนี้เป็นธนูน้ำแข็ง
ภายพิเศษที่รับเงิน ในทันทีเพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครขึ้นนะคะเพราะเขาออกไปกันหมดแล้ว
แต่ผมใส่ธนูไฟไม่รู้ผมจะใส่ตามดีไหม
นอกจากคนที่อยู่ในกรุงเทพ
เขาขึ้นแต่วันไหน
ธนูไฟมันแรงกว่าธนูน้ำแข็งแต่ธนูน้ำแข็งมัน slow ได้
17ถึง 17 เมษายน อ๋อก็ได้อยู่นะ
ธนูพิษนี่ผมเมินทิ้งเลย
อันนี้คือบูรพาวิถี
เอาแบบว่าซื้อมาแล้วกัน 100,000
พิเศษกับสุขสวัสดิ์นะส่วนศรีรัตน์เฉลิมมหานครอุดรรัตยา
ใส่เลยแล้วกัน นี่นะมันก็จะกลายเป็นธนูสีฟ้านะ
ยกเว้นวันที่ 11 ถึง 15 เมษายนค่ะ
อ๋อสั้นกว่าเขานิดนึงสั้นกว่าเส้นอื่น
มอเตอร์เวย์2เ
ส้นทางเนี่ยได้แก่ M7 กรุงเทพบ้านฉางกับ M9 วงแหวนรอบนอกกรุงเทพกาญจนาภิเษก
มัน slow ได้นะแต่ว่ามันอันนี้อ่ะมันเบากว่า
วิภาว ดีพระประแดงบางแคเนี่ยนะคะ
ฮะ
ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 ใครจะไป หัวหินน่ะหัวหินประจวบอะไรพวกนั้นน่ะ
เส้นที่เป็นทางด่วน
เริ่มตั้งแต่ 11 ถึง 17 เลยจ้ะ
บางอันถึง15นะจ๊ะดูดีๆนะจ๊ะ
ใช่ใช่จ้ะ
อืม
อันที่ถึง 15 ก็คือ
ทางพิเศษศรีรัช
เฉลิมมหานครอุดรรัตยาศรีรัชก็ไปนู่นน่ะไปอีสานไหนจ้าไปอีสาน
อ่า
บูรพาวิถีสุขสวัสดิ์เนี่ยก็ 17 ไปชลบุรี
เออ
17
อันนี้ใกล้
มันไม่คิดเลยนะว่าป้อมปราการสายฟ้าเนี่ย damage มันจะอยู่ต้นๆขนาดนี้
ไปบูรพาวิถีกันจ้ะ
อ่า
ยาวเลยจ้ะ
ถึง17ใช่ไหมบูรพาวิถีเหรอ
ใช่
damage หลักๆอ่ะจะมาจากป้อมปราการสายฟ้า
เดินทางปลอดภัยนะทุกคนค่ะ ให้ได้ตั๋วถูกๆดีโอ้ฟังอย่างนี้ดีใจเนาะผู้หลักผู้ใหญ่แบบเพิ่มช่วยเหลือเราอ่ะ
บางทีมีคนบ่นนะตั๋วไปเชียงใหม่ไป
เออ ก็ได้
เชียงรายอ่ะ
เจ้า
เข้าไปฮ่องกง
มี 24เพชรละ
ว่า
เพชรเก็บง่ายๆครับเพชร
ที่อุบล เรานี่แหละอุบลเผื่อว่า
เธอเข้าไปซื้อแล้วเหรอ
ที่ไม่กลับบ้านเนี่ยเพราะว่าตั๋วมันแพงไม่พูดอย่างเงี้ยสงสารพ่อแม่เนาะ
เพราะไปช่วงไม่เทศกาลด้วยเนาะ
ช่วงไม่เทศกาลเขาก็ทำงานกันไง
ไอ้หยุดยาวๆก็อยากจะปะหน้าเนาะ
ใช่ มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะช่วงเทศกาลกลัวจังเลยเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ จ้า
ก็คือสำหรับใครนะผู้ปกครองลูกหลานเอยเนี่ย
ได้เพชรฟรีมา 1 เม็ดด้วย
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้แพทย์นะคะคุณหมอเนี่ยออกมาเตือนว่าเสี่ยงปอดทะลุปอดรั่วนะคะแล้วอาจจะเกิดคือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะเมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์ทวีชัยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่
ขอเปิดกล่องสมบัติได้
9 นครราชสีมาค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าปัญหาการใช้บุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชนกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวลเลยทีเดียวค่ะทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือบอกเลยว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วยสารเคมีสารปรุงแต่งสารพิษที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพหากกระทบหากผสมสารเสพติดเข้าไปอีกล่ะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยแม่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ยาเสพติดอื่นๆด้วยนะคะในอนาคตและโรคที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคือปอดทะลุปอดรั่วค่ะซึ่งเป็นภาวะที่อากาศเนี่ยจะรั่วเข้าไปจากปอดเข้าสู่ช่องเยื่อหุ้มปอดทำให้ปอดเนี่ยแฟบหายใจลำบากและส่งผลถึงขั้วหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แล้วผมอัพแล้ว
บางทีคือนอนติดเตียงตั้งแต่เด็กนะ
ถูกต้องค่ะซึ่งบอกว่า
แล้วบางทีไม่ค่อยรู้ตัวนะเรา
นั่นล่ะ
เด็กไม่เป็นไรหรอกสูบไปปื้ดสองปื้ดร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะลูก
เขาบอกว่าอาการผู้ป่วยที่ปอดทะลุจากบุหรี่ไฟฟ้ามักจะเกิดแบบเฉียบพลัน
แป๊บนึง เพชรมันตันเท่าไหร่เนี่ย
และสร้างความทรมานอย่างมากเช่นจะเจ็บหน้าอกทันทีรู้สึกเหมือนมีของหนักเนี่ยมากดทับหายใจจะลำบากหายใจจะไม่สุดเหมือนปอดถูกบีบหายใจเข้าแล้วก็จะเจ็บต้องหายใจสั้นๆถี่ๆค่ะส่วนผู้ป่วยบางรายอาการรุนแรงจนตัวเขียวหายใจไม่ออกและหมดสติก็มีนะคะหากอาการหนักสุดก็ต้องนั่นแหละค่ะ ใส่สายระบายลมออกจากปอดค่ะ รวมถึงต้องผ่าตัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีรายงานผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนนี่แหละค่ะ ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำบางคนสูบเพียงไม่กี่ครั้ง
400 เวฟแล้วทุกคน
ก็สามารถเกิดภาวะปอดรั่วได้แล้วนะ
นั่น
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่โฆษณาค่ะ
อืม
เพราะไม่มีเพียงแต่สารอันตรายเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดภาวะปอดทะลุได้แบบเฉียบพลันแบบไม่ทันตั้งตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นคือบางเดี๋ยวนี้สิ่งที่เราอ่านไปมันเป็นแค่คำว่า
ผมจะเน้นอัพไปในสายกายภาพนะครับ
เค พอดเค
ฮะ
พอดเคแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการเสพยาในรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ
แสดงว่า ไอ้ตัวนี้ผม ปกติมันยิง 5 ใช่ไหม
ซึ่งไม่ควรนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตือนใจให้ความรู้รวมถึงผู้ปกคร่องต้องคอยเช็คบุตรหลานนะคะ
มันก็จะกลายเป็นยิง 6กันดิ ใช ทุกคนรู้ไหมว่าผมอัพอะไรมาเมื่อกี้
ด่วนด้วยค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกที่
ผมอัพเพิ่มลูกธนูมา
1599 ถ้าพบเห็นนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห
สามารถติดต่อ
เนี่ยตัวเนี้ยกลายเป็นยิง 6 ตัวเนี้ยกลายเป็นยิง
ขอคำปรึกษาได้นะคะ สถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขใกล้บ้าน
2 แต่ก็ skill ตัวนี้จะหายกลายเป็นยิง 1แทน
1600 สายด่วน 1600 นะ
โทรเหรอคะเนี่ย
ใช่
หรือแม้
152
แจ้งความ1599
ใช่ค่ะ ถ้าต้องการคำปรึกษา
เนี่ยทุกคนอย่างโกงเลย
1600
เพิ่มไปอีกหนึ่งนะแจ้งตำรวจ1599เป็นหูเป็นตาค่ะเมื่อกี้
ค่ะ
Express News เขาเห็น
สายกายภาพโกงมากครับ
นี่
ใช่
จับแล้วก็ต้อง มีโทษนะเมื่อวานแม่ปุ้ยเล่าหรือแม่แพทเล่านะโทษจำคุกไป10 ปีเลยนะ
ผมให้ทุกคน
บ่อนทำลาย
600,000
แนะนำนะให้อัพสายกายภาพครับอย่างโกงเลย
เราเลยค่ะ 1599เป็นหูเป็นตา
แล้วก็ทางด้าน skill อันนี้อ่ะ skill อันนี้ผมแนะนำให้อัพไปทางด้านเงิน XP
ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้า นะคะ คุณปุ้ยจะเปิดใจ
แล้วก็ cooldown
ปุ้ยแอลกอฮอล์ปุ้ยแอลกอฮอล์เปิดใจงั้นเบรกก่อ็นให้ไปคุยกันเอง3
แล้วก็ defense แล้วก
คนก่อนนะคะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะ
Tower Archer เร็วขึ้น แล้วก็อันที่สองผมแนะนำให้อัพอันนี้ โอเคไหม
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟ
เอาส่วนนี้ผมไปเล่นได้ สำหรับใครที่จะเล่นนะครับก็
วิตามินซี
ไปดูชื่อคลิปผมได้
เนเจอร์กิฟโกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้
ใครที่จะเล่นนะ <coughs> ได้ผมได้30แล้ว เดี๋ยวผมซื้อแล้วมาลองใช้แล้วเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะ
อร่อยดื่มได้ดื่มดี
เข้าใจปะ ไปพ่อผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้นก็พ่อบีบน้อยไปต้องบีบแรงๆคอลเกตพรีคาลเซียมและโฟไลด์คูณ2ขนาดพิเศษราคาเดิมถึง31 มีนาคมนี้
ให้จบเว็บเร็วๆดิ
เสื้อขาวเปื้อนง่ายแล้วหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง
อ่ะมา
ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วย
เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
เพราะสาร
ด้านล่างก่อน
Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
มันต้องด้านบนก่อนใช่มันต้องด้านบนมันถึงจะเป็นอย่างนี้
Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวพรรณทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
มา โอ้ทุกคนฐานผมเป็นอะไรเนี่ย
เอาฝาปิด เปิดฝาไม่ได้เลยกระเด็นปิ๊บ มันต้องแถมให้เราจนได้
มีระบบฟอกอากาศ
ยิงออกไปเป็น space 100%เหรอ
ล่าสุดพี่ปุ้ยเขามีการโพสต์พี่ปุ้ยแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ
ได้อยู่นะ
ก็หลังจากที่มีกระแสกันมา
เฮ้ยมันระเบิดนะทุกคน
หลาย
เห็นไหมว่ามันระเบิดอ่ะ
เรื่องนะคะหลายมุมด้วยอะไรหลายๆอย่างจนล่าสุดพี่ปุ้ยก็มีการโพสต์อันนี้ขึ้นมานะคะผมกับน้องลำไยเราตกลงกันที่จะเป็นพี่น้องกันนะครับ
มาดู damage สิ
ผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดง
damage 4,000
ยังช่วยเหลือไปหา ไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหน้าที่ครับ
บางตัว damage น้อยน้อยทำไมผมใส่มาอย่างเช่นตัวนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอน้อมรับทุกความคิดเห็นจากทุกๆคนครับแฮชแท็กลำไยถูกต้องต่อไปถ้าดื้อ
มันดูด stamina ครับมันยิงแล้วดูด stamina ครับ
ก็ตี กับไม้เรียว
เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ
ได้แล้วครับเพราะเขาเป็นน้องสาวผม
บาย